สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาพร้อมข่าวเราดังหลากหลายไม่จำกัดค่าย ไปกดไลค์ให้กับข่าวเราดังช่วงแรกกันเลย
สาวญาญ่าเจอของแรงเข้าให้ซะแล้ว เมื่อมีคนอ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับของสาวคิมเบอร์รี่ ตามมาโพสต์ข้อความด่าทอญาญ่าแบบเสียหายหายในอินสตาแกรมเกือบทุกรูป ซึ่งเจ้าตัวก็ได้บอกกลางกองถ่าย MV ของนักร้องหนุ่มชินที่มาเล่นเป็นนางเอกให้ว่ารู้สึกแย่กับข้อความที่โพสต์ และส่วนตัวก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นแฟนคลับตัวจริงของสาวคิม
แต่หนูว่าไม่น่าจะเป็นแฟนคลับของคิมนะคะ ไม่งั้นเขาคงไม่ได้แบบมาแบบพูดแสแรงขนาดนั้นหรอกค่ะ
ค่ะ ข้อความมันเป็นประมาณไหนคะญาญ่าแบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะเขาบอกว่าหนูอะน่าเกลียดเกินไปที่จะอยู่ในรูปนั้น เล่นก็ไม่เก่ง เรียนก็ไม่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะก็มันเป็นไปไม่ได้ถ้าแบบอ่านแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย ก็นิดนิดนึงค่ะ ก็ บล็อกเลยค่ะ
ดีกว่า
ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ไก่ภรรยาของตลกเหลือเฟือมกจก ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ พร้อมกับอุ้มลูกชายคนเล็กไปร้องเรียนที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีว่า ถูกเหลือเฟือทำร้ายและไม่ให้เงินส่งเสียเลี้ยงดู ด้านเหลือเฟือก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมลูกสาวทั้งสองคน โดยโต้ว่าไม่เคยทำร้ายภรรยา มีแต่ตนที่เป็นฝ่ายถูกทำร้าย
ผมอ่านในหนังสือพิมพ์เขาบอกว่าเกิดเหตุวันที่28ใช่ไหมฮะเขาลงเลือดไหลอาบอะไรงั้น ถ้า28เนี่ยถ้าณวันนี้ที่คุณไปแจ้งความเนี่ย มันไม่หายหรอกครับมันหายไม่ทันหรอก ถ้า28มันต้องตัวนี้ครับ ผมเป็นคนรอรับตลอดรอรับอารมณ์เขา อย่าทำอย่าไม่เอาเจ็บ ดึงผมอันผม ทำอะไรไม่ได้ดังใจเขาเขาทำลายข้าวของวันนั้นจะทุบรถผมผมบอกทุบทำไม ผมรู้สึกแย่ ผมก็เลยวอนสื่อทุกท่านนะครับ แล้วก็ สังคมทุกคน ช่วยมองผมด้วย ผมอยากบอกเลยว่า ผมอดผมอดได้ แต่ครอบครัวผมต้องไม่อดผมขอเหอะอย่าทำเหมือนตัวเองแย่มากคอยอุ้มลูกไปหาคนนั้นคนนี้
เมื่อซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภามาสร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ ด้วยการปรากฏตัวมาพร้อมรถบัสที่เดินสายไปทั่วกรุงเทพ เพื่อโชว์ผมสวยมีน้ำหนักจัดทรงง่ายและนุ่มลื่น งานนี้เลยต้องถามอั้มเรื่องที่ตัวเองเป็นแม่งานจัดงานปาร์ตี้วันเกิดให้หนุ่มแอมพิธาน ซึ่งอั้มยังสั่งทำของขวัญชิ้นพิเศษให้กับหนุ่มแอมอีกด้วย
คือต้องบอกก่อนว่าวันเกิดแอมเนี่ยเพื่อนๆทุกคนมีส่วนร่วมในการของขวัญในการเค้กในการจัดหาเค้กหรือว่าร้านอย่างเงี้ยเพื่อนๆทุกคนร่วมกันค่ะ
เค้กแล้วพี่อ้ำมีของขวัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็มีพิเศษเป็นของชิ้นเดียวแล้วก็ทำเพื่อเขาคนเดียวค่ะมันพูดไม่ได้อะค่ะเอาเป็นว่าก็อยากจะบอกไว้อย่ารอให้ เอกสารหรืออะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเราจะบอกอีกที
พี่อ้ำเคยพูดว่าถ้าเกิดแบบว่าถ่ายรูปคู่ลงอินสตาแกรมแสดงว่าตกลงเป็นแฟนกันแล้ว
แฟนกัน
แต่อ้ำไม่มีรูปคู่ในอินสตาแกรมของอ้ำค่ะ
เราเรียกแฟนได้หรือยังคะพี่อ้ำ
ก็คุยอยู่แค่คนเดียวค่ะ
เพราะว่าตัวพี่เมย์เองบอกว่ากับตัวพี่เมย์เรียกระหว่างพี่อ้ำกับพี่แอมก็คือเป็นแฟนกัน
ของอ้ำก็คุยอยู่แล้วกันค่ะ
พี่เมย์พี่บอกว่า อนาคตอาจจะเป็นพี่อ้ำแต่งงานก่อนพี่เมย์เฟื่อง
ก็คงพูดแซวไปอย่างนั้นละค่ะ เพราะว่าเราก็รอลุ้นเมย์เฟื่องมาจนเหนื่อยแล้วเขาก็คงจะอยากลุ้นคู่อื่นมั้งคะ
ส่วนสาวแพท ณปภาก็ตัดใจจากไฮโซหนุ่มนิวได้อย่างเด็ดขาด หลังจากที่ฝ่ายชายหายไปจากชีวิตไม่ยอมติดต่อมาแบบดื้อๆ โดยประกาศว่าเลิกรอหนุ่มนิวแล้ว พร้อมเดินหน้าตามหารักใหม่
ไม่ตามแล้วค่ะ ตามถ้าจะตามตอนนี้ตามหาคนใหม่ค่ะ วีคแรกอ่ะ มันเป็นอาการงงมากกว่าว่า หายไปไหนนะ เหมือนแค่เราอยากฟังเฉยๆอะค่ะ คือคนเรามันเรียนรู้แล้วมันก็ต้องจดจำ
มีข่าวเมาส์สาวจุ๋ย วรัทยาห่วงก้างหนุ่มพอชที่กำลังถ่ายละครอยู่กับสาวที่มีข่าวว่ากิ๊กกันอย่างมิน พีชญา ถึงขั้นตามไปเฝ้าหนุ่มพอชถึงกองถ่ายหยกเลือดมังกร
โอ้โธ่จะมาเฝ้าอะไรกันนะคะ จุ๋ยไปหาพี่ธงอยู่แล้วนะคะแล้วก็เอาข้าวเหนียวมะม่วงไปฝากทีมงานนะคะแล้วก็เอาไวน์ฝากพี่ธงแค่เนี้ยเพราะก็แบบพักเบรกมาแล้วก็มาจิ้มข้าวเหนียวมะม่วงก็คุยกันปกติทักว่าเฮ้ยไม่ได้เจอนานผอมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังมีข่าวเด็ดข่าวดังข่าวโดนอีก แต่ต้องอดใจรอช่วงหน้านะคะ